Holy moly moly moly.
Mazda BT-50 Pro 2.2 วันนี้ผมมีรถกระบะ 4 ประตูคันนี้มาแนะนำครับเป็น Mazda BT-50 Pro 2.2 เกียร์ออโต้ 4 ประตู ปี 2012 ครับ เรียกว่ารถสวยๆ เดิมๆ สภาพนางฟ้าเลยราคาแค่ 398,000 บาท ออกรถ 0 บาท หรือว่าฟรีดาวน์ ส่งงวดแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง รถเครื่องดีแชสซีสวยช่วงล่างแน่นๆ เกียร์ smooth มาก เพราะฉะนั้น รีบจับจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านดูนะครับ ก็ ไม่มีอะไรที่ ชำรุด มากมายนะครับ ถึงจะเป็นรถมือสองก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมนั้นได้ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ เราเอามาก็ในสภาพนี้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นรถเดิมๆนะฮะ สีเดิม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 นะฮะ ล้อแม็กจากโรงงานจากศูนย์เลยนะครับ แล้วยางท่านดูนะครับ ดอกยางแน่นๆเลย นะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ใช้งานยาวๆนะครับ ยันลูกแต่งงานละ <laughs> กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าบันไดเหยียบขึ้น สวยงามแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ สีสันก็เดิม สีจากโรงงานเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ มันจะสวยทนสวยนานไม่ลอกนะครับ นี่ ภายในนะครับ กระจกไฟฟ้า แอร์แบ็กนะครับ หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่เกียร์ออโต้แอร์เย็นเจี๊ยบวิทยุ เบาะหนังนะครับ เรียกว่าสุดๆกันไปเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็กว้างขวาง นั่งได้สบาย นั่ง 4 คนยังได้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ Mazda BT-50 2.2 Pro เกียร์ออโต้นะครับราคาก็ไม่แรงแค่ 398,000 บาทนะฮะฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลย โอ้โห มันสุดยอดจริงๆครับ แถมส่งแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทนะ เอารถไปขับก่อนแล้วค่อยผ่อนตามทีหลังนะครับ
这旋律是属于你我的 beat，我能走到这里真的很感激，
Mazda BT50 Pro
感觉现在忘记会比较容易。
ทีนี้ผมจะเปิดกระโปรงให้ท่านได้ดู เครื่องนะครับอย่าไปดูอย่างอื่นนะฮะถ้าเปิดกระโปรงนี้ดูเครื่องอย่างเดียวครับ <laughs> เครื่อง 2.2 ครับนี่เดิมสนิทเลยเครื่องยังกริบนะน็อตไม่มีขยับนะครับ เร็วแรงประหยัดต้อง Mazda BT50 เท่านั้นครับเชื่อผมเถอะผมเรียนมาน็อตฝาไม่มีขยับนะครับนะเอานะครับก็ให้ท่านได้ดูพอหอมปากหอมคอเนาะนะครับของดีไม่ต้องดูเยอะหรอกเพราะของดีดูยังไงมันก็ดีนะทองถึงจะอยู่ในตมมันก็ยังเป็นทองเพชรก็เหมือนกันรถก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทักกันเข้ามาได้เนอะนะฮะทางช่องเพจ Facebook ปกรณ์รถบ้านแห่งอำเภอกระสังครับหรือจะเป็นทางช่อง YouTube ปกรณ์รถบ้านช่อง TikTok ปกรณ์รถบ้านแต่ถ้าให้เร็วให้ไว 0819679671 โทรทีเดียว รู้เรื่องครับ ขับจริงถ่ายจริง เครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นๆเกียร์ smooth มากสุดยอดจริงๆครับพี่น้อง